Just to be with you.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThoMOneNight นะครับอ่าวันนี้อยู่ที่เกม Anime Fighter อัปเดต ยี่สิบเอ็ด กับอนิเมะเรื่องอ่า Chainsaw Man นะครับผมก็เป็นหนังเกี่ยวกับหัวเลื่อยนะครับผมตัวเอกเราจะเป็นตัว นี้ครับก็เป็นตัวหัวเลื่อยนี่นะครับผม นะครับนี่คือพระเอกนะครับดึงสายที่หน้าอกนะครับแล้วจะแปลงร่างเป็นหัวเลื่อยได้นะครับก็โอเคอยู่นะครับตอนนี้ยังอนิเมะยังไม่ออกนะครับแต่มังงะออกมานานแล้ว นะครับก็เป็นการ์ตูนใหม่เลยนะครับไม่รู้ไม่เหมือนกันว่าทำไมผู้พัฒนาถึงเอาการ์ตูนเรื่องนี้เข้ามานะครับส่วนตัวสองตัวนี้ที่อยู่ข้างๆพี่ก็คือตัวรับ shiny นะครับผมตัวรับ shiny นะเป็นชุด maid สีชมพูเชียร์รอบหัวใจได้น่ารักส่วนตัวรับธรรมดาเป็นรูปไฟนะครับโอเคมาดูทีละบรรทัดนะครับอ่ะด่านใหม่นะครับชื่อ Underworld นะครับผมชื่อ Underworld ตัวละครมีใหม่มาสิบสองตัวก็คือไม่มี Device นะครับถ้ามี Device จะขึ้นสิบสาม สิบสอง ก็คือตัวละครธรรมดาทั้งหมดสิบสองตัวนะครับแล้วก็อัปเกรด Talent เป็นตู้อัปเกรดนะครับก็คือตู้ด่านนี้ ด่าน Destiny นะครับผม Destiny นะครับนี่ตู้ Destiny คือตู้นี้นะครับเอาไว้อัพ Talent นะครับเอาไว้อัพ Talent นะครับนี่อัพ Talent นะครับให้มันเต็มนะครับพี่ทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลงนะครับวิธีการทำ Talent เต็มนะครับกับตู้ Talent นะครับก็จะมาแนะนำตู้ Talent ใหม่ โอเคต่อมาก็ Time Trial นะครับผมดันมีทั้งหมดสามดันแล้วนะครับ พิเศษตอนนี้ดันมีทั้งหมดสามดันแล้วนะครับแล้วไม่มีปุ่มแล้วด้วยนะครับไม่มีปุ่มแล้วด้วย ดันมีทั้งหมดสามประตูปุ่มหายไปนะครับปุ่มหายไปนะครับตัวพ่อค้าอยู่มุมนี้ย้ายจากมุมนู้นมามุมนี้นะครับแล้วก็ประตูมีสามประตูเวลาเปิดไม่เหมือนกันนะครับเวลาเปิดไม่เหมือนกันนะครับสิบห้า นะครับก็คือตัวนี้ห้าสิบห้า สิบห้า แล้วก็สามสิบห้านะครับผมเวลาจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกัน ก็ เอาง่ายๆคือถ้า ถ้าน้องจะลงแบบยากครับผมไปลงตอนห้าสิบห้า นะครับคือเวลามันแปลกนะกลางซ้ายแล้วก็ขวาทำไมไม่เรียงก็แบบหนึ่ง สองแล้วก็สามไปเลยงงเหมือนกันทำไมมันเรียงอย่างนี้โอเคช่างมาเถอะไม่ต้องพูดมากนะครับตัวนี้นะครับ room จะมีถึง room ที่หนึ่งถึงห้าสิบทุกประตูนะครับตกแล้วก็คือ room เนี้ยมันจะเหมือนแบบปกติก็คือ room ที่หนึ่งถึง room ห้าสิบนะครับที่ประตูนี้นะครับแบบ easy ส่วนตัวนี้คือ normal นะครับ normal ก็คือ room ที่ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยในแบบปกตินะครับผมต่อมาก็คือ room ที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้คือประตูยากนะครับผม นะปัจจุบันพี่ผ่านได้แค่ เออใน room เขายังเขียนอยู่ไหมอ่ะ เอ้าเขาเอาบรรทัด room ออกว่ะ นี่เขาเอาบรรทัด room ออก room ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยอะไรมันเอาออกหมดเลยเห็นปะนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครบอกแล้ว room ใครสูงสุดไม่มีแล้วนะครับ room อยู่บรรทัดไหน ไม่มีครับเอาออกเลยนะครับ ตอนนี้คือจะไม่มีใครรู้ว่าใคร room สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แต่พี่ไปได้ไกลสุดได้แค่ room แค่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยากสุดนะครับพี่ไปได้แค่นั้นนะครับ ก็คือยังห่างไกลคำว่า สี่สิบ ยังห่างไกลคำว่า สี่สิบ แล้วก็อ่ามีระบบไอ้นี่ครับ auto sell นะครับ คือมันสามารถล็อกได้แล้วนะครับ ล็อก passive ไม่ให้เรา sell นะครับ มันคือการล็อก unclude อ่า exclude ใช่ไหมวะ ก็คือประมาณว่าแปลว่าไม่นะครับ คือปฏิเสธนะครับ ก็คือ auto sell อะครับ มันจะขายทั้งหมดใช่ไหมครับผม เราก็สามารถปฏิเสธตัวที่มี buff ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ buff ปีก buff โก buff มงกุฎบะตั้งให้หมดอะตั้งให้หมด ตั้ง buff หนู buff ใจแอน buff character buff สมองนะครับผม โอเคนะครับ เยอะขนาดนี้แล้วอ่ะโอเค แล้วพี่กดตั้ง sell ให้หมด ดันมาวะเนี่ย ดันมามันเปิดปกติเห็นไหมเนี่ย ดูเลือดอะ easy อยู่ใช่ room หนึ่งไม่มีสคริปต์แล้วนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่ auto sell นะครับผมที่ล็อกให้หมดนะครับ ตอนนี้ถ้าปัจจุบันถ้าผม sell ขนาดเนี้ย มันจะขายทั้งหมดเลยนะครับ จะโผล่มาแค่ตัวรับเท่านั้นใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปกด R ให้ดูนะครับ ผมจะกด R นะครับ อย่างแรกคือ sell ทั้งหมด คือแปลว่าถ้าเป็นปกติเมื่อก่อนมันจะขายทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมกดนะครับว่าให้มันไม่ขายสมองใจแอนหนูแม่เหล็กนะครับ แล้วก็กระโหลกไม่เอาหรอกหนูไม่เอาหนูไม่เอาอ่าเอาก็อ่าเอาพวกนี้มานะครับ แล้วก็นี่ buff ลุงทั้งหมดโอเค แล้วคราวนี้พี่กด R กดหนึ่ง สอง สามปาบได้มาหนึ่งตัวเป็นอะไรครับไปดูกันอ่าได้เป็น buff สมองเห็นไหมคราวนี้น้องก็สุ่มไปได้เลยครับหนึ่งคืนเนี่ยสุ่มอย่างเงี้ยไปหนึ่งคืน ตื่นเช้ามาน้องก็ยังมีตัวโกให้ใช้มีอะไรให้ใช้อ่ะครับ น้องจะได้ไม่ต้องมานั่งเฝ้าครับ สมมุติน้องอยากได้ตัวโกใช่ไหมครับ น้องก็มาตั้งเนี่ยแล้วก็สุ่มไปเดี๋ยวก็ตัวโกออก น้องก็เก็บไว้ใช้นะครับ ระบบนี้ดีมากนะครับ ระบบนี้ดีมาก auto sell นะครับเดี๋ยวพี่ปิดก่อน พี่ปิดก่อน เดี๋ยวลืม เมื่อกี้เปิดลืมไปว่านั่งตั้ง auto sell เอ้ตั้ง auto sell ไปยืน up level ลืมเลยนะครับอ่ะต่อมาไล่กันไวๆเลยนะครับ ไล่กันไวๆเลยอ่า auto sell ไปแล้ว rebalance ตัวนี้ rebalance ดันยังไม่ได้ทำยังไม่ได้รู้นะครับว่า rate มัน rebalance ยังไงนะครับยังยังไม่มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขอเวลาหาข้อมูลก่อน แล้วก็ Defense Mode สำคัญตรง Defense Mode นะครับ ดันต้นไม้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับผม ดันต้นไม้เมื่อก่อนนะครับ ดันต้นไม้จะใช้ระบบเย็น นะครับ ก็คือเย็น เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยนะครับ น้องใส่ทีมโก น้องกด buff เย็น เนี่ยกด buff เย็น ใช่ไหมอ้าวไม่ขึ้นไม่กดไม่ติด กด buff เย็นเนี่ย เอาทำเย็นให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหมครับ และน้องลงฟาร์มต้นไม้ น้องลงฟาร์มต้นไม้ แล้วน้องจะได้หินดาวเยอะมาก แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เย็นไม่มีผลนะครับ ซุปเปอร์เย็นตัดออก เย็นตัดออก ตัวโกตัดออก ไม่ต้องใช้ตัวโกลงดันแล้วนะครับ ให้ใช้ตัว drop นะครับ ตัว drop ก็คือตัวแม่เหล็กนะครับ ตัว collector นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปสอนวิธีการลงต้นไม้อัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับ Defense Mode Drop นะครับผมตัวนี้ต้องใช้ drop เท่านั้นนะครับ เอา drop ยังใส่หนึ่งตัวก่อน drop ต้องใช้ drop อันนี้เท่านั้นนะครับ อันล่างสุดนะครับ ได้จาก Collector นะครับ หรือกล่องนะครับ หรือกล่อง กล่องก็บวก drop Collector ก็บวก drop นะครับ Collector ก็บวก drop นี่ Collector เห็นไหมบวก drop นะครับ ใช้ drop เลยนะครับ เย็นไม่ต้องใช้นะครับ buff ไม่ต้องกดไม่ต้องสนใจลงแบบธรรมดาเลยนะครับ อ่า และอันสุดท้ายปกติเลยครับ แก้ bug แก้ balance นะครับ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยไล่นะครับ เปิดประตูขึ้นดันมานะอัพขึ้นด่านมา อยู่ใช้เงินแค่สามคิวนะครับ แค่สามคิว อ่า แล้วก็สุ่มไข่นะครับ สุ่มไข่ตรงนี้พี่ยังคำนวณไม่เรียบร้อยนะครับ แต่รู้ว่าหนึ่งคืนนะครับ กด R Max กด R Max หนึ่งคืนใช้เงิน อ่า ใช้หินดาวสี่ทีนะครับ หินดาวสี่ที แล้วก็จะพาไปดูตัวรับนะครับ ตัวรับนะครับ เราเดินเข้ามาปุ๊บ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  เราจะเห็นกะโหลกใช่ไหมครับ เราอยู่ที่กะโหลกแล้วก็มองขึ้นไปตรงนี้ครับผมหลังเสานี้เห็นไหมจะเห็นตัวรับเห็นไหมครับ ตัวรับวิธีการขึ้นคือมองไปที่ซ้ายจะเห็นหินสามก้อนนะครับ เราก็ไปที่หินสามก้อนนะครับ ผมกระโดดขึ้นไป นี่คือทางไปตัวรับนะครับ เราเน้นกระชับนิดนึงนะครับเพราะพี่ง่วงนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องตัดขอแล้วรีบนอนนะครับ นี่ตัวรับอยู่นี่ ตัวรับอยู่นี่ ตีเลยนะครับ ตัวรับอยู่นี่ ส่วนบอสอยู่สุดทางนะครับ ผมสัตว์ขี่เป็นบอลลูนนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ quest นะครับ ยังไม่มีเวลาทำเดี๋ยว ขอเวลาไปตัดต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาเก็บทำตอนหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทำตอนหลัง อย่างพรุ่งนี้ก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ ดูคลิปแล้วมีข้อสงสัย เดี๋ยวพี่จะมา stream แนะนำนะครับ ผมก็คือน้องมาถามพี่ในไลน์ก็ได้นะครับ ที่จะ live stream สองทุ่มถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับ มาดูได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสอนอะไรก็เก็บคำถามไว้มาถามพี่ในไลฟ์สดดีกว่านะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่รีบนะครับผมคลิปจะได้ไม่ยาว เจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ทูตสวรรค์ที่มาเพราะลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน ก็รู้